ดูเหมือนกูจะทำของอันตรายแบบหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วสิเนี่ย
คืออะไรอะ instant damage แหละ
ตกใส่ตีนทีมีร้องอ่ะ
เกียกเลย
แทนสนใจจะไปหลังโขดหินกันไหม
ไม่ไม่นะ อยากให้ไปเจอ
มานี่มานี่มานี่ผู้ลินมานี่มานี่
อยากให้เดมอนไปเจอไอ้ไอ้เพื่อนเราสองคนจริงเลย
ผู้ลิน
ไม่ไหวว่ะ
มานี่มานี่
ต้องต้องเอาเอาคนมาเคลียร์ไหนไหน ไอ้ instant damage ไหน
น้ำยาอิสตันเลเว
ตกพื้นทีมีร้องนะเว้ย
อย่า no no
ดูดิ ต้อง
ไม่นะ
อ้าวปาไม่โดน
อุ๊ย
ปาไม่โดนมันมันมันระยะการปามัน เงี้ยวอ่ะ
นี่
เรา
อู้
โอ้
โอ้โหโอ้โหเกือบแตก
เกือบแตกเกือบแตกอ่าเกือบแตก
ไม่
เกือบแตกเกือบแตกเออ
no no อย่าฆ่าฉันไม่
โอไมวะ
no
โอไมวะโมโอไมวะโมชินิว
อยากจะฆ่าผู้
โอ้
นาริ
ลินว่าแต่ช่วยหลบไปทางขวาหน่อยได้ไหม แหม
เออ
ครึ่งหลอดพระเจ้าช่วยแรงมาก
โอไมวะโม
อ้า
เรียบร้อยแตกหนึ่ง เยี่ยมมาก
เลเวลฉันไม่
ทุกอย่างเป็นไปตามประสงค์ของเจ้าของเซิร์ฟ
สาวเก้าเล่นอะไรกัน
ไม่รู้ว่าเขาเขาบอกอยากลองไง
แล้วมันต้องมารอที่ตู้ตู้ต้องเก็บเวลใหม่หมดเลย
อืม
มันอันตรายจริงนะผู้ลิน
ได้จริง
อันในของฉัน
หมดนาทีละ
ประเด็นคือเมื่อกี้กูโดนแค่สะเก็ดมันไปหน่อยหนึ่งนี่เลือดลดไปสองหลอดครึ่งอะ
อืม
ไอคนโดนเต็มๆนี่โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย
จากเลเวลยี่สิบ ยี่สิบกว่าฮะเหลือแค่เจ็ด
เดี๋ยวทีนี้รอแค่มือซ้ายกับมือขวา ก็เสร็จละ
มีมือด้วยเหรอ
มีมือด้วย มือซ้ายอยู่ตรงนี้ ส่วนมือมือขวาจะให้มันมาอยู่ มันอยู่ตรงนี้แล้วก็ แบบแบบแล้วก็ถือถือชามสีทองอ่ะ ถือชามทองแล้วก็รับน้ำจากข้างบนลงมา
ชาม เหมือนเทพีเนี่ย
เพื่อเตรียมพร้อมกับโปรเจกต์ที่กูจะทำข้างบนอีก
เอาหนังสือเข้ากล่องเขียนเสร็จแล้ว
ห่างหายจากไลเจอร์ไปนานมาก <laughs> จนลืมไปเลย ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วเนี่ย
ที่ไม่ได้เล่นมาสามอาทิตย์เนี่ย
เข้าใจแล้วว่าทำไมเจถึงสนุกกับการปรุงยาขนาดนั้น
บอกแล้วเกียนได้ อะชามเพชรเลยเหรอ เจ้าชามโอ้โหมัน
ชาม
รวยรวยเลยมั้ง
ชาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรอยู่ตรงสุสานด้วย เดี๋ยว
อ่ะ creeper ยา ล่อมันล่อไปล่อมัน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 ไปล่อไปข้างล่างล่อไปข้างล่างอย่าให้มันระเบิด
ไม่เอา มานี่มานี่ creeper มานี่
ล่อไปล่อไป ล่อไปเออ
มานี่ มานี่ไอ้เขียว
ไอ้มาอยู่
จัดการเลยยิงมัน
โดดหลบด้วย
ยิงมัน เออ
โอ้แตกหนึ่ง หยองเวลด้วย
โอลินเอานี่ไป
ได้เหรอ นี่คือ น้ำยา speed อ๋อไปวิ่งเร็วแค่นั้น
Speed Wash
ไหนดูที่เร็วแค่ไหน โอ้โห
ไม่
เขาบอกอยากแลกกันคนละนัด
ไม่อะ
มีคนอยากลองคนอยากลองเอาเปล่าเดี๋ยวไปโดโจกัน
ยัง ไม่
ไปไปโดโจ
ไม่ไม่
ไปเทกันก่อนจบก่อนจบ
ไม่ อย่า
ขออีกห้าทีเดียวนั่นแหละ
อย่า อย่านะไม่เอา
ก่อนจบไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ขอหน่อย
ดีจัด อืม
ผมผมไม่เอาแล้วกันผมผมจะไปผมจะฟาร์มแบบจริงจังนะเนี่ย
อืม โอ้
เขาท้าแล้วเขาท้าแล้ว มันต้องเอาเอาให้ได้มา
ผมมีแค่ crossbow กากๆเองเนี่ยนะ
มาเราเราไปไปที่บ้าน บ้านเจ ชั้นสองก็ดวลคนละนัดเลย
โดยคนละนั้น
โอ้ทำไมรู้สึกโลกมันช้าลง
เดอะโว
เดอะโว
ซาวซาวารูโด นี่ต้องการบล็อกคอร์สอีกเพียบเลย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง
ว่า
นี่ไม่ได้รับเชิญ
ผลข้างเคียงจากยาหรือเปล่ายังงงอยู่เลย
โดน ทุกคนมีคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าโดนกัดแล้วจะเป็นสไปเดอร์แมน
ดาร์กนี่ไปไหน
ผู้ชนะในการประลองนี้
เวลจะแตก
จะได้ Healing Potion ขั้นสองเป็นรางวัล
ไม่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 นี่มันเกม
ว้าวของดี
นี่มันเกมแห่งความตาย
เราก็จะให้เขาดีๆนะเราไม่ได้โยนอัดเขาด้วยให้เขาเก็บไว้ใช้
มันจะดีกว่านี้มากถ้าแบบว่าถอดถอดก่อนแล้วต่อยกันเองอะ
<laughs> จอดเกาะต่อย
วัน
ถอดก่อนแล้วแล้วต่อยกันเอง
ผมปรุงอยู่แล้วไม่จะเป็นไม่เป็นไรเป็นความสนุก
เออ
จะปายาเล่นกัน
ถอดถอดก่อนแล้วต่อยกันเองเลย ถอดถอดก่อนถอดโล่ออกแล้วต่อยกันเองเลย อ่าคนจริง
ไม่นะฉันยังไม่พร้อม
รอ
no
ให้สัญญาณก็ได้
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเล่นหรือเล่นแบบคาวบอย
อ่ะ
เล่นแบบคาวบอย
แบบนั่นไงเดิน ก็อย่างเงี้ยแบบว่าเขาอย่างไงนะ แบบสองคนหันหลังกันอะ ยืนยืนหันหลังชนกันแล้วเดินไปเรื่อยหนึ่งสองสามแล้วนับถึงสิบแล้วหันกลับมา หันกลับมายิง เสียเปรียบเล่นในในมือถือ เอ๊ะเขาอาจจะยิงไม่โดนก็ได้ อาจจะยิงไม่โดนก็ได้เราเราต้องเชื่อมัน หรือไม่ต้องแบบยืนอย่างนี้เลย ยืนอย่างนี้แล้วนับสามสองหนึ่งแล้วแล้วเปิดเปิดฉากกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลง
ไม่ไม่ไม่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เพลง
มันตอนต้องแตกมันต้องแตกวันนี้วันนี้ต้องเป็นคนแตก
ผมแตกไปแล้วรอบหนึ่ง
อยากเห็น Darkness แตกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
อ่าเดี๋ยวนึง เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอมุมกล้องดีๆก่อน อ่านะ สามสองหนึ่งยิง trick shot ไม่ทำอะไรเลยแบบ crossbow ยิงไม่ทันอ่ะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าพอธนู
โอ้
power สี่มันยิงแรง
แล้วแล้วไหนธนูเจ้าอ่ะ ธนูเจ้าไม่มี
ก็ ไม่มี
ไม่มีเก่างั้นให้ให้ให้โอกาสใหม่ให้ให้สามตา ให้ให้ให้สามตาให้สามในห้า จบเกมเลย อ่ะโอเคนะ สาม สองหนึ่งยิง
เอ้ย
ยิงเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาโอ้โห
เอ้ย
ห้ามห้ามหลบฮะห้ามหลบอยู่ในห้องต้องอยู่ในห้องครับห้ามหลบ เอาครับโอ้สู้สูสีมากกันนั้นนี้โอ้โห
เอ้ยปิ้ว
เอ้ยโดนแล้วครับ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาครับหืม สูสีมาก
อืม
โอ้ยแตก Darkness แตกครับ แม่นกว่าโอเคชนะตอนนี้ชนะเท่ากันเลยเนาะหนึ่งหนึ่ง
ธนูอัน
สรุปตาต่อไปตัดสินแล้วใช่ไหม
รู้ผมไม่มี เออจะว่าไป อ๋อลูกธนูเหลือเยอะเลย
สามสามในห้าใช่ไหม สามในห้า ก็เหมือนเหมือนเล่นวอลเลย์บอลอ่ะ เหมือนเล่นเล่นวอลเลย์อ่ะ
สามต่อห้า
ตอนนี้เสมอกันหนึ่งตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
แต่ของที่มันลอยอยู่ที่มันล่อตาล่อใจเหลือเกินเนาะ
เอออย่าเก็บ <laughs> ของเขา เราไม่มันไม่ใช่โจร
<laughs> ชั่วมากเลย
อ่าครับ รอให้เขาเตรียมทางวิเศษครับ ในรอบแรก Darkness ใช้ความไวของเขานะยิง <laughs> ยิงอาอาทีเดียวตาย ผมไม่มีลูก อ้าว ลูกธนูหมดเหรอ
ลูกธนูหมดเหรอ แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันมีกี่ลูกอะถ้าเกิดอีกฝั่งมีเยอะกว่าก็ได้เปรียบอีก
อ๋อ
มียี่สิบสองลูกเอง
โอเคนะ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง ยิง โอ้
ว้าย
เอาติดเบิร์ดติดเบิร์ดไดมอนด์ติดเบิร์ด
อ้า
โอ้ยแตก <laughs> Darkness ชนะสองแล้วสองต่อหนึ่ง ถ้า Darkness ชนะเราก็เกมจบทันที น่าตื่นเต้นจริงนะ ไม่แน่ หน้าหน้าอาจเสมอก็ได้แล้วก็ตัดสินกัน
โอ้ของกระเด็นหมดเลย
ของกระเด็น จริงๆเราควรจะมี arena นะเราควรจะแบบแบบสร้าง arena ของเราเองอะ น่าจะมัน <laughs> อ่ะ นาทีสี่นะ ถ้า Darkness ชนะรอบนี้เกมจบทันทีนะสามสองหนึ่งยิง อู้จบเกมครับเห็นไหม มือ
Game set won by
Game set
Darknet ชนะไปด้วยสกอร์
Flawless Victory ครับ สามต่อหนึ่ง
นึกว่าประกาศจะประกาศคะแนน
Darkness ชนะสามต่อหนึ่งเฮ้ยอย่างน้อย Diamond ก็ชนะรอบหนึ่ง ยาฟรี ยาฟรียาฟรี โอ้
ของเรา
โอเควันนี้ก็สนุกมากนะ